วิธีที่เราจะขอรับความคุ้มครองได้แบบไม่มโน วิธีการที่เราจะขอรับความคุ้มครองเพื่อให้ได้ความคุ้มครองจริงๆนั้น เราจะต้องมาดูส่วนประกอบหลายๆอย่างค่ะ อย่างแรกเลยที่โรสจะแนะนำก็คือ ดูงานของเราก่อนนะคะ ดูผลิตภัณฑ์ของเราก่อนนะคะ ดูสินค้าของเราก่อนว่าใหม่จริง แล้วก็ไม่ซ้ำกับใคร ถ้าผ่านข้อนี้ไปได้ อันนี้ละค่ะทำให้เรามั่นใจได้ 50% แล้วนะคะ อย่างที่2ก็คือการเขียนขอรับความคุ้มครองค่ะ มันไม่ใช่เรื่องยาก แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องอาศัยความรอบคอบนะคะ เพราะส่วนที่สำคัญที่สุดในการได้รับความคุ้มครองก็คือตัวหนังสือค่ะ ตัวหนังสือที่เราเขียนเอาไว้ในข้อถือสิทธิ์ อันนี้คือส่วนหลักที่จะได้รับความคุ้มครอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นข้อถือสิทธิ์ก็จะต้องถูกเปิดเผยไว้ในรายละเอียดด้วยเช่นกัน ไม่เช่นนั้นแล้วอาจจะมีการตกหล่น หรืออาจจะมีบางส่วนที่ ทำให้ความคุ้มครองเราหายไปได้ ตรงส่วนนี้พูดไปอาจจะฟังดูยากนะคะ ถ้า ใครไม่เข้าใจหรือใครที่อยากจะรู้ลึกอีกสักนิดนึง มาปรึกษาโรสได้ค่ะ แต่ถ้าตรงส่วนนี้ที่โรสแนะนำไปทั้งสองอย่างแล้ว เราก็มาดูนะคะ หลังจากที่เรามั่นใจแล้วว่าข้อถือสิทธิ์เราได้ถูกเปิดเผยเอาไว้แล้วในรายละเอียดการประดิษฐ์ เราก็ขอรับสิทธิบัตรได้เลยค่ะ แต่หลังจากนั้นเราก็ต้องดูด้วยนะคะว่าสินค้าของเราผลิตภัณฑ์ของเรา เราต้องการที่จะขายที่ไหนบ้าง แล้วอย่าลืมที่จะ ไปขอรับความคุ้มครองตามที่นั้นๆด้วย เช่น ประเทศเพื่อนบ้าน หรืออาจจะเป็นโซนยุโรป อเมริกา ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น จีน อะไรแบบนี้ละค่ะ ที่เราจะต้องมองตลาดของเราด้วย ไม่ใช่แค่ขอรับความคุ้มครองอย่างเดียว เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งนี้ละค่ะ ถ้าเรามีความคุ้มครองแบบครบวงจร หมายความว่าสินค้าเราไปขายที่ไหน ที่นั่นมีความคุ้มครองแล้ว ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ถ้าถูกละเมิดเมื่อไหร่ เราจัดการได้แน่นอนค่ะ